สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพักกันที่โรงแรมโพเรสวา บางพระ แถวศรีราชานะคะ อันนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้า เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันด้านในนะคะ อันนี้บริเวณเช็คอินอยู่ด้านหน้าเลยค่ะ เข้าไปก็เจอเลย ถึงห้องพักแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวพาดูด้านใน ตึกเราก็เห็นวิวด้านข้างนะคะ ตรงนี้ภูเขาฝนเพิ่งตกนะคะ มีหมอกด้วย ค่ะ ที่เราจองมานะคะ เป็นเตียง king size นะคะ นี้ ก็มีทีวีให้นะคะ ชั้นวางเยอะเหมือนกัน ตรงนี้ ก็จะมีตู้เย็นเล็กตรงนี้นะคะ แล้วก็น้ำสองขวด พวกชากาแฟเป็นซองให้นะคะ ก็ที่แขวนเสื้อผ้าตรงนี้นะคะ อันนี้ก็มีกระจกบานใหญ่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูโซนห้องน้ำนะคะ อืม ก็แบ่งโซนเหมือนกันค่ะ โซนอาบน้ำห้องน้ำก็กว้างอยู่นะคะ เรามาพักคืนละ เก้าร้อย นิดๆนะคะ ผ่าน Agoda นะคะ ก็เดี๋ยวดูช่วงโปรโมชั่นได้นะคะ แต่ละคืนแต่ละวันราคาก็จะไม่เท่ากันนะคะ ที่นี่ไม่มีอาหารเช้านะคะ เฉพาะห้องพัก มาชมวิวด้านนอกกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสระว่ายน้ำนะคะ สระว่ายน้ำอยู่ชั้นสอง สระว่ายน้ำอยู่ตรงชั้นสองนะคะ ลงมาตรงบันทางบันไดหนีไฟอะค่ะ สระว่ายน้ำเปิดเจ็ดโมงถึงสองทุ่มนะคะ บรรยากาศสระว่ายน้ำ บรรยากาศดี
เออ
บรรยากาศดีเนาะ ฝนตกอากาศเย็น
ใช่ สบายธรรมชาติมาก
อือฮึ รถไฟมาพอดีเลย
รถไฟมาอีก
ค่ะ จบคลิปกันไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย